คอมเมนต์สนั่น ณเดชน์ประกาศข่าวดีครั้งใหญ่สมกับที่รอคอยมานานนับสิบปี เป็นอีกหนึ่งข่าวดีของหนุ่ม ณเดชน์ คูกิมิยะ ที่ทำเอาบรรดาคนบันเทิงและแฟนคลับต่างพากันคอมเมนต์กันสนั่น เพราะเมื่อล่าสุดวันนี้ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณเดชน์ได้ออกมาโพสต์ภาพโปรโมทเพลงเดี่ยวครั้งแรกในชีวิตหลังจากอยู่ในวงการบันเทิงมานานนับสิบปี โดยโพสต์นี้ระบุแคปชั่นว่า ลำพัง New Single Coming out next week Please stay tuned Lonely โดยเพลงนี้มีชื่อว่า ลำพัง หรือ Lonely นั่นเอง หลังจากนั้นมีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์กันมากมาย เอาเป็นว่าแฟนๆ รอติดตามรับชมฟังความพิเศษจากหนุ่มณเดชน์กันได้ในสัปดาห์หน้าจ้า